เฮ้ ถ้ามึงอยากสิลองเบิ่ง กูอยากรู้สึกคือ
โอ๊ย
เค มึงสิแหกปากเฮ็ดหยังนี่
บทปล่อยไง มึงบ่รู้สึกดีบ้างบ่ เมื่อยท่าเต้นหน่าฮ่าน กูได้เป็นโรคซึมเศร้าอีหลีล่ะ
เค มึงเป็นคนจั่งใดนี่ คือมักดูดซับพลังลบไว้กับเจ้าของตลอดเวลา
มึงรำคาญกูบ่ล่ะ ตอนนี้กูก็เหลือแต่มึงผู้เดียวเด้อ มึงสิทิ้งกูตอนใดก็บอกกูก่อนเด้อ
กูบ่ถิ้มมึงไปไหนดอก กูอยู่กับมึงนี่ล่ะ
อีหลีแล้ว กูอยู่ผู้เดียวจนชินแล้ว
เนี่ย มึงก็ดึงเข้าดราม่าอีกแล้ว
กูบ่เคยคิดว่าสิมีใครแคร์กูอีหลี จนมาพ้อมึงเนี่ย
ก็กูแคร์มึงอีหลี
งงวะ เป็นหยังใจกูคือเต้นแปลกๆ หรือว่ากู มึง จูบกูจักเทื่อได้บ่ กูอยากเช็กเจ้าของว่ากูรู้สึกจั่งใด
มึงเมาบ่นี่เค เค ถ้ามึงอยากสิลองเบิ่ง กูอยากรู้สึกคือ
บึ๋ย หนวดมึงตำปากกู
เออ มึงเล่นหยังบ่เข้าท่าเลยวะ
ปะเมื่อมาปะเมื่อดีกว่าปะ
ไปไสกันมา
บ่บอก กูกลับก่อนเด้อ